ที่งานละครค่ะ เป็นละครงานสร้างสุดอลังการอีกเรื่องนะคะ จากค่ายทีวีซีนค่ะ ที่วันนี้นะคะเขาก็เดินเครื่องบวงสรวงเปิดกล้องกันแล้วล่ะค่ะ จัดเป็นพิธีบวงสรวงนะคะ ที่ได้รับความสนใจจากพี่ๆนักข่าวมากที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ สมกับเป็นสุดยอดโปรเจกต์นะคะ ฉลอง สี่สิบเอ็ด ปีช่อง สาม แล้วก็ ยี่สิบ ปีค่ายทีวีซีนจริงๆค่ะ ที่ทั้งพระนางนะคะ อย่างพี่อ้ำอธิชาติค่ะ พี่น็อตวรฤทธิ์นะคะ หนุ่มโกโกศินทร์พี่ตุ้ยเกียรติกมลนะคะ แล้วก็เหล่านางเล็กนางน้อยค่ะ ที่มาประกบกับนางใหญ่นะคะ อย่างพี่เบนซ์พรชิตาค่ะ สาวพลอยเชอร์มานนะคะ
ค่ะ
ในละครเรื่องยิ่งใหญ่ขุนศึกนั่นเองค่ะ ที่ขนเหล่านักแสดงระดับแนวหน้ามาเพียบ พร้อมนักแสดงชั้นครูนะคะ ทั้งศิลปินแห่งชาติที่ได้เห็นไปก็มีทั้ง
ค่ะ
อาเอกสรพงษ์นะคะอาหนิงนิรุตค่ะ แล้วก็พี่อู๋ธนากรด้วยค่ะ ต่างก็พร้อมกันมาจุดธูปเทียนนะคะ ไหว้ครูแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาฤกษ์เอาชัยก่อนเปิดกล้องกันค่ะ พร้อมกันนี้นะคะก็ยังมีการกราบไหว้ศาสตราวุธค่ะ ซึ่งเป็นของสำคัญแล้วก็ของมีครูด้วยนะคะ ที่นักแสดงทุกคนจะต้องใช้เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ก็ถือว่าเป็นตามหลักธรรมเนียมแต่โบราณของไทยเรามานะคะ
อืม
ขอด้านซ้ายด้วยครับนี่นะครับแป๊บนึงนะครับ
อยู่ที่อกอกพี่อ้ำค่ะ โอเค สวยๆพลอยพลอยพิงไปนี่พลอย
วันนี้เรามาอยู่ในงานบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องขุนศึกใช่ไหมครับพี่เบนซ์
ใช่แล้วค่ะ ก็นานๆจะเห็นพี่อ้ำดำๆเนาะ
ใช่ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ดำกว่าพี่เบนซ์
อืม ถูกต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลยดีดูดีนะ
สังเกตดูผิวครับให้ท่านผู้ชมดูนี่เห็นป่ะนี่
ดูดีดูแม
ไม่ได้เสีย
จะบอกว่าทีวีทั้งบ้านไม่ได้เสียนะคะ พี่อ้ำเขาไปทำผิวสีแทนมาค่ะ เพื่อการนี้โดยเฉพาะลงทุนมากๆ ดูสิคะ